That onion is very sweet now. Oh, yeah. Come อืมอืมอร่อยคล้ายๆเนื้อสตูนะคะมีมัชรูมมีออนเนียนมีแครอทแล้วก็มีพริกขาวพริกเขียวแซ่บค่ะ เทนพ s t ตุนเหนือประมาณสี่ชั่วโมงค่ะอือร่อยใส่ mm hmm. แค่ซอสแปเบอร์อร่อยเลยแล้วก็มีความหวานจากผักได้กลิ่นเนื้อความเหนืออร่อย